สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีโอกาสดีๆครับได้มาไอ้ฟาร์มวัวของหมูครับผม แวะมาครับไอ้ขี่ผ่านมาครับก็เลยแวะเบิ่งครับผมแวะเบิ่งวัว สองตัวนี่มาบ่ทันครับเมื่อกี้เขาไอ้ มันขึ้นเขาเอาวัวมาส่งครับเมื่อกี้มาบ่ทันครับผม เดี๋ยวมาไอ้ทายไอ้ สองตัวนี่แหละครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ใจก็รอเบิ่งเลยครับผมไป เบิ่งกันเลย นี่ครับผม วัว บราห์มันลูกผสมลูกกระทบครับผม มีความสวยงามมากครับเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ สวยมากครับผม โอ้โหคำรามเบิ่งเสียงคำราม งามไหมครับผม ห้องบอก พึ่งผสมขึ้นเมื่อตะกี้เองครับ เพิ่นนี่กำลังขึ้นสาวตะกี้ขึ้นกับสาวผมมาประทันครับผม ห้องห้าพาย นี่ครับลักษณะงัว งามแม่งครับผม
บอกเขาเจ้ามาเอาคุณ
งามแม่งงามแม่ง
คุณมาคุณเองเขาละ9 บาท
บอกไปล่ะ ใครอยากได้ฝุ่นนั่นบ่
แมน
กระสอบละเศร้า สร้างว่า ใครอยู่ไกลๆใครอยู่อำเภอเดชก็มาเอาเด้อครับเด้อผมฝุ่นเราให้กระสอบละ20 บาทแล้ววะ
พูดเองไหนบอกเขา
พูดเองนำ <laughs> งามแห้งไว้ตัวนี้เบิ่งจังไดก็งาม งามแห้งครับ ใหญ่แห้งครับมีความใหญ่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผม ตุนล่าข้าวเดียวกันเลยเนาะสองตัวเนาะ มันนี่เบิ่งนะมันนี่เด้อ ตัวใหญ่แฮะ เพิ่งขึ้นครับเมื่อกี้ครับ ขึ้นไอ้เข้างัวมาผสมครับตัวนี้ขึ้นแต่ว่าสำเร็จครับ ตัวสีสำเร็จคือตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นใด ขึ้นสำเร็จครับตัวนี้ครับ ค่าขึ้น ผสมน้ำบานก็500ครับผมขดอกนอกสถานที่ก็ประมาณ800ครับ พอพันธุ์ที่สวยงามเลยครับผม งามเลย หันมานี่เนี่ย หันดากได้คุณหมกกะหานี่ก็ได้โอ้ หันมานี่มานี่ เบิ่งครับเบิ่งให้เบิ่งชัดๆเลยครับ เบิ่งความสวยงามของ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับผม บราห์มันครับผม สุดยอดสุดยอด สวยมากสวยมาก เนี่ยครับผม สวยแห้งครับผม เขาใหายอยู่ประมาณใน60ครับแต่ว่าบ่ขายครับผม เขาใหาย60นะครับ60แต้มนะแต่ว่าไม่ขายนะครับ แต่สวยแฮะ บ่ขายรีบกันราคา ตอนนี้เนาะ นี่ครับเบิ่งเด้อ งามแฮงครับผม มันใหญ่ดีเลยครับอยากให้เบิ่งดีว่ามันใหญ่ใช่ไหม เก๊กใช่เลยครับเบิ่งเดียว นี่ครับเบิ่ง สวยงามครับผม ครบองค์ประกอบเลยครับตัวนี้ แดงเป็นแดงครับผม เบิ่งเดียวโอ้ย สวยงามครับผม เดินโชว์เลยครับ สวยมากสวยมาก โอ้ของจริงเลย ตัวบางใหญ่หนึ่งห้องได้แค่นี้จ้ะ โอ้ห้องแง่กว่านี้นะ เราห้องโซ่เบิ้งอีกยังยก โอ้ นั่น ห้องเบิ้ง ร้องได้ดี เบิ่งความสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับผม พ่อพันธุ์ตัวนี้ผม ความรู้สึกส่วนตัวผมชอบมากเลย เขามาขอไอ้60ครับ แต่ว่ามาขายนะครับเพื่อ มาถ่ายทอดไอ้ความสวยงามให้เบิ่งซื่อครับผม สวยมากครับผม รับผสมพันธุ์นะครับ ในเขตไอ้ เดชอุดมนะครับผม นอกสถานที่รับ800ครับ แต่ว่ามาเอามาผสมอยู่ตรงนี้500ครับผม ในค่าน้ำมันในทางไหน <laughs> เห็นว่ากันเลย สวยงามครับผมบรามันนะครับผมบรามันลูกผสมครับ ถือเป็นนุ่มครับยังไม่ถึง2 ปีนะครับเนี่ย ว่าตัวนี้ ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ ตัวใหญ่มากครับผม ใหญ่มาก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แหละครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับ ผมจะนำเสนองัวงาม หรือพันธุ์หญ้าหรือว่าพวกสัตว์สีเทาเนี่ยครับ ไปเลยครับผม ฝากติดตามเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ผมเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ